กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งกราบคารวะครูรู้ กราบคารวะพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านนะคะ เรื่อง เมื่อเช้าค่ะ พอดีว่า มันไปฉีดวัคซีนนะคะเพิ่งไปฉีดวัคซีนแล้วมันจะมีอาการคันเพิ่มขึ้น จิตมันก็เลยค่อนข้างกลัวว่าเอ๊ะฉีดวัคซีนมาแล้วทำไมมันถึงมีอาการคันนะคะตอนกลางคืน หรือคันเรื่อยๆค่ะมีผื่นแบบเป็นลูกใหญ่ๆแข็งๆอะค่ะก็เลยมองเห็นกิเลสตัวเองว่ามันกลัว <laughs> เอ๊ะทำไมฉีดวัคซีนมันถึงแบบ มีตุ่มแข็งๆใหญ่ๆแบบว่าแล้วก็คันแล้วก็เจ็บด้วยค่ะก็เลย มีจิตที่กลัวค่ะก็เลยว่า ก็ไม่เป็นไรก็ดีท็อกก็ทำดีท็อก แล้วก็เอา น้ำยาในตัวทาที่มันคันแล้วก็แข็งๆอะค่ะ มันก็เริ่มเบาขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ตัวเองก็ยัง กิเลสมันก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะฉันฉีดวัคซีนนะมันถึงมีพวกนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยมีความกลัวอยู่เล็กน้อยค่ะตอนนี้ก็ ใช้ยาของ ท่านอาจารย์อยู่ค่ะคือยา9เม็ดแต่ก็ไม่ได้ทำทุกเม็ดนะคะก็มีดีท็อก แล้วก็เอาน้ำยาในตัวเองทา แล้วก็ดื่ม บางครั้งก็ดื่มยาสีพลังค่ะแล้วก็ดื่มสมุนไพรในตัว ค่ะก็แต่ตอนนี้ก็ไม่ทุกข์อะค่ะแต่มันก็ยังมีอาการคันอยู่ค่ะ กลางคืนก็จะคันหรือว่าตอน มันจะคันอยู่ตลอดเรื่อยๆค่ะก็ประมาณนี้ค่ะก็แต่ก็ไม่ทุกข์อะไรแล้วค่ะตอนนี้ก็คือใช้ยาของท่านอาจารย์อยู่ค่ะ ก็ทดลองใช้ยาอยู่ ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะแต่ใจไร้ทุกข์แล้วค่ะ <laughs> สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอาสวรสเข้าสายด่วนได้เลยค่ะ
แล้วก็มีเรื่องผักสองอย่างด้วยค่ะ <laughs> ที่เรื่องไฟที่ไปเหยียบท่อนไฟแล้วไอ้ท่อนฟืนแล้วไฟมันจิ้มที่ขาค่ะทีนี้มันปูดขึ้นมาแล้วแดงแล้วมีการปวดนะคะแล้วมันก็เป็นหนองด้วย <laughs> ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเข้ายกมือถามในสายด่วนได้เลยค่ะรายการต่อจากนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอนุโมทนากับนักศึกษาทุกท่านเลยนะคะที่ส่งการบ้านมาจนถึงวันนี้เป็นวันที่4แล้วค่ะแล้วเราก็ได้ร่วมเรียนรู้ด้วยกันนะคะกับเรื่องราวที่พี่น้องเอามาแบ่งปันในการส่งการบ้านในวันนี้ค่ะ ค่ะพี่โสภาเป็นยังไงบ้างคะ